สวัสดีค่ะมสองเดี๋ยววันนี้เรามาต่อการแก้สมการเนาะเราเรียกว่าการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวในรูปแบบของอะไร ax กำลังสองบวก bx บวก c แต่รอบนี้ก็คือกรณีที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งนะ สำหรับวันนี้จะแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วตรงไหนลูกก็คือจะเป็นการแก้เป็นการแก้สมการแต่ว่าโจทย์ให้มาในรูปแบบของ สมการที่ไม่ใช่สองวงเล็บ นะคะที่ไม่ใช่สองวงเล็บเช่นอะไรบ้างอ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะ บอกว่าจงแก้สมการ ต่อไปนี้ อ่ะครูให้มาเลย ย่อยมาคือหนึ่ง x กำลังสองลบ เจ็ด x เท่ากับศูนย์ หนูจะเห็นว่าการแก้สมการนี้เนี่ยยังไม่ได้แยกตัวประกอบ เราจะจับมาเท่ากับศูนย์ไม่ได้คือตรงนี้เท่ากับศูนย์แล้วหนูจะบอกว่าอ่ะดังนั้น x กำลังสองเท่ากับศูนย์กับ เจ็ด x เท่ากับศูนย์ไม่ได้ ผิดนะ เราต้องใช้เราจะแยกเป็นเท่ากับศูนย์ได้ต่อเมื่อกำลังของตัวแปรต้องเป็นหนึ่ง นั่นก็คือเราจะทำการแยกตัวประกอบออก อ่ะตรงนี้เป็นการแยกตัวประกอบซึ่งสามารถดึงตัวร่วมได้ ก็คือสิ่งที่มันเหมือนกันคือ x นักเรียนเราจะทำการดึง x ออก เวลาเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเลขก็ดูที่หอรมอ คือหารร่วมมากตัวไหนก็คือดึงตัวนั้นออกสำหรับค่าของตัวแปรให้ดูที่กำลังน้อยสุดดึงที่กำลังน้อยสุดออกก็คือ ดึงกำลังหนึ่งออกเป็น x x กำลังสองดึงไปแล้วจะเหลือ x หนึ่งส่วนด้านหลังดึง x ไปด้านหน้าแล้วจะกลายเป็นเจ็ด ใช้คุณสมบัติของการดึงตัวร่วม เมื่อดึงตัวร่วมได้แบบนี้แล้วเป็นสองวงเล็บก็คือเป็นการคูณกันระหว่าง x กับ x ลบเจ็ดแล้ว x ก็เป็นกำลังหนึ่งทั้งคู่ เราจึงจะได้ว่าดังนั้น x เท่ากับศูนย์ นะคะ หรือ x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ ซ้ายมือคือ x เป็นศูนย์แล้วส่วนขวามือย้ายเจ็ดจากลบไปเป็นบวกได้ดังนั้นเราจะได้ว่า x จะมีค่าเป็นศูนย์กับเป็นเจ็ด การแก้สมการต่อไปนี้ก็คือการหาค่าของตัวแปร อ่ะ โอเคไหมคะ แต่นี้ถ้าเวลาแก้สมการอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย เขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราสามารถใช้ตรวจสอบคำตอบได้นะคะ เขาจะเรียกว่าการตรวจคำตอบหรือการตรวจสอบ ว่ามันเป็นจริงไหม ก็คือ หนึ่ง เราจะแทน x เท่ากับศูนย์ ในสมการ x กำลังสองลบ เจ็ด x เท่ากับศูนย์ก่อน ก็จะได้ว่า ศูนย์กำลังสองลบเจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ถูกต้องไหม อ่า อันนี้เป็นจริง ก็จะกลายมาเป็น ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ประโยค A อันนี้เป็นจริงถูกต้อง อ่ะ ต่อมาเราก็จะเอาแทน x เท่ากับเจ็ด ในสมการเหมือนกัน ดูซิว่ามันได้ศูนย์ไหม ก็จะกลายเป็น เจ็ดกำลังสองลบเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดกำลังสองคือ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ลบเจ็ดคูณเจ็ดได้ สี่สิบเก้า เท่ากับศูนย์ไหม เท่ากับศูนย์ ก็แสดงว่าเป็นจริง งั้นคำตอบสองตัวนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตรวจคำตอบอีกทีนึงเราก็สามารถตอบได้ว่าหรือจะสรุปได้ว่า ดังนั้น ศูนย์และเจ็ด เป็นคำตอบของสมการ เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ เจ็ด x เท่ากับศูนย์ x กำลังสองลบ เจ็ด x เท่ากับศูนย์นะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้ว แต่ความแตกต่างระหว่างสัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่แล้ว คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เขาแยกมาเป็นวงเล็บให้เราเรียบร้อยแล้ว แยกตัวประกอบแล้ว เราก็แค่จับวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ แต่สำหรับสัปดาห์นี้คือหนูต้องมาแยกตัวประกอบก่อน นั้นถ้าแยกตัวประกอบผิดก็จะผิดนะ อ่ะ มาค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองบอกว่า x กำลังสองลบ แปด x บวก เจ็ด เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ อันนี้จะเป็นการแยกตัวประกอบแบบที่เป็นสองวงเล็บ จำได้ไหมคะ ก็คือ เราจะแยกตัวหน้าก่อนคือ x คูณกับ x มาจากไหนก็มาจาก x กำลังสอง ตัวด้านหลังนะคะ เราก็จะดูว่าอะไรบ้างที่บวกกันได้เจ็ด ที่คูณกันเราได้เจ็ด แล้วเอามาลบกันแล้วได้ แล้วเอามาบวกกันแล้วได้ออกมาเป็นลบแปดนะคะ อ่ะ ครูบอกว่ากรณีด้านหลังถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก นี่นะ แสดงว่าสองเล็บต้องมีเครื่องหมายเหมือนกัน คือบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ ดูที่ไหน ดูที่พจน์กลาง ดูที่พจน์กลาง ดังนั้นตัวนี้เนี่ยนักเรียนก็ไปดูในคำตอบ ว่าคำตอบจะเป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ข้อใดไม่ใช่และตัดออก นั้นตรงนี้หนูก็จะเห็นว่าตรงกลางเป็นลบ มันก็เลยว่าได้มาเป็นลบทั้งคู่คือ ลบหนึ่งคูณลบเจ็ด มีค่าเป็นเจ็ด ในขณะเดียวกันลบหนึ่งบวกลบเจ็ด ก็ได้ลบแปด นะคะ เราเลยแยกตัวประกอบได้มาเป็น x ลบหนึ่งกับ x ลบเจ็ด x ลบหนึ่งกับ x ลบเจ็ด เมื่อแยกตัวประกอบได้แบบนี้แล้ว เราจึงจะได้มาเป็นสองเล็บและเทียบว่า x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ หรือ x ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์ x จะมีคำตอบเป็นหนึ่ง หรือ x จะมีคำตอบเป็นเจ็ด นะคะ เราก็นักเรียนก็ลองไปตรวจคำตอบดูว่ามีจำนวนใดบ้าง อ่ะ อันนี้นะก็ตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบแล้วคำตอบมันก็จะเป็นจริง เราก็จะได้ว่าดังนั้น หนึ่งกับเจ็ด เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบแปด x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ อ่ะ เราใช้พื้นฐานการแยกตัวประกอบ ต่อมาข้อสาม อ่ะ ข้อสามดูนะ ข้อสามกรณี ที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ศูนย์ อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ศูนย์ เราจะแยกตัวประกอบฝาเอ้ยฝั่งขวามือไม่ได้ เพราะว่าฝั่งนี้ซ้ายมือไม่ใช่ศูนย์ การจะแก้การจะแยกตัวประกอบได้ก็คือต้องเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ เราจึงทำการย้ายข้างการย้ายข้างให้ดูที่หน้า x กำลังสอง ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวกอยู่แล้วให้อยู่กับที่ ย้ายใครย้ายลบหนึ่งร้อยสิบมาเป็นบวกหนึ่งร้อยสิบ ฝั่งนี้จะกลายเป็นศูนย์ จากลบย้ายมาเป็นบวก นะคะ หรือหนูจะเขียนเป็นว่า x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ด x บวกหนึ่งร้อยสิบก็ได้นะคะ แค่สลับฝั่ง เครื่องเราไม่ได้ย้ายข้าง แต่เราแค่สลับฝั่งธรรมดานะคะ เพราะการเท่ากันก็คือสลับได้ นั้นเราก็จะแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบ อ่ะดู เครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก ตรงกลางก็เป็นบวก แสดงว่าสองเล็บนี้เป็นบวกทั้งคู่ อะไรบ้างคูณกันได้หนึ่งร้อยสิบ และบวกกันได้ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด คูณสิบ ถ้าได้มาตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด บวกสิบ ก็จะได้มาเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะได้มาเป็น หนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นถ้าเราแยกตัวประกอบเราก็จะได้ว่า x บวกสิบ คูณกับ x บวกสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ เมื่อเท่ากับศูนย์แล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมาแยกเป็นว่า ดังนั้น x บวกสิบ เท่ากับศูนย์ x จะกลายเป็นลบสิบเอ็ด เอ้ย โทษที x จะกลายเป็นลบสิบ หรือ x บวกสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ x ก็จะกลายเป็นลบสิบเอ็ด หนูก็ตรวจคำตอบนะคะ ว่ามันเป็นจริงไหม เราก็จะได้ว่า ดังนั้น ลบสิบ และลบสิบเอ็ด เป็นคำตอบ ของสมการเนาะ ลบร้อยสิบ เท่ากับ x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ด x โอเค อ่ะ โอเคไหมคะ อ่ะ ตัวนี้นะ ก็มีการแยกตัวประกอบจะดึงได้ต่อเมื่อเราต้องย้ายข้างมาก่อนอ่ะ ต่อมา อ่ะ เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือข้อที่สาม x กำลังสองลบห้า x เท่ากับสอง x ลบหก อ่ะ การแก้สมการ นักเรียนย้ายฝั่งมาก่อนให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ x เนี่ยกำลังสองเนี่ยเป็นบวกนั้นเราจะอยู่กับที่เราก็จะได้ว่า x กำลังสองลบห้า x เท่ากับสอง x บวกหก เราจะย้ายฝั่งด้านนี้ไปนี่ ดูที่ไหนดูที่กำลังสอง ได้มาเป็น x กำลังสองลบ ห้า x สอง x ย้ายมาเป็นลบ สอง x บวกหกย้ายมาเป็นลบหก พอย้ายมาแล้วปุ๊บมันจะมีสองตัวนี้เราเรียกว่าเอกนามคล้าย เรารวบได้ไหมคะ เรารวบได้กลายเป็น x กำลังสองลบ เจ็ด x ลบหก เสร็จแล้วนักเรียนก็แยกสองวงเล็บ อ่ะ ก่อนจะแยกเครื่องหมายข้างหลัง เป็นลบแสดงว่าวงเล็บหนึ่งเป็นบวกวงเล็บหนึ่งเป็นลบ อ่ะ โดยดูที่ตรงกลางด้าน อ่ะ นักเรียนตรงนี้ผิดพลาดนิดนึง เดี๋ยวครูโจทย์มันเป็นลบลูก โจทย์มันเป็นลบนะ ก็จะย้ายมาบวก ถ้าเป็นข้างหลังเป็นบวกเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ถ้าข้างหลังเป็นบวก จากที่มันเป็นลบใช่ไหม ย้ายข้างฝั่งมาเป็นบวก ถ้าข้างหลังเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายจะเป็นเหมือนตรงกลางคือลบทั้งคู่ นั้นจำนวนใดบ้างที่เอามาคูณกันแล้วจำนวนลบมาคูณกันแล้วได้หกก็คือลบหนึ่งกับลบหก คูณกันจะได้หก ส่วนตัวนี้ก็คือมาบวกกันก็คือลบหนึ่งบวกลบหกก็จะได้ลบเจ็ด เราก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบหก เป็นการแยกตัวประกอบได้เลย นั้นพอเสร็จแล้วได้ต่อว่า x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ x ลบหกเท่ากับศูนย์ x ก็จะมีค่าเป็นหนึ่ง x ก็จะมีค่าเป็นหก ดังนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งและหกเป็นคำตอบ เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ ห้า x เท่ากับ สอง x ลบหก นะคะ ได้การที่เราจะแยกตัวประกอบต้องทำให้มันเป็นอะไรก่อน จะแยกตัวประกอบได้ต้องเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะ ถึงแยกตัวประกอบได้นะ เราค่อยหาคำ แล้วก็แยก แยกหาคำตอบของสมการ โอเค อ่ะ อีกข้อหนึ่งข้อ เออ มีสอง สาม แล้วก็สี่ อ่ะ นั้นข้อสุดท้ายลูก ข้อสุดท้าย ตัวอย่างข้อสุดท้าย ข้อห้า x กำลังสอง ลบสิบเก้า x เท่ากับลบแปดสิบแปด ทำอะไรก่อนคะ x กำลังสองลบสิบเก้า x เท่ากับลบแปดสิบแปด ก็ต้องย้าย ย้ายข้างก่อนเนาะ ย้ายใครมา ย้ายตัวนี้มานะ อ่ะ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบสิบเก้า x บวกแปดสิบแปด เท่ากับศูนย์ อ่ะ ข้างหลังเป็นบวก ตรงกลางเป็นลบ แสดงว่าเป็นลบทั้งคู่ อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้แปดสิบแปด บวกกันแล้วได้สิบเก้า ก็มีตัวเดียวเนาะ เป็นลบสิบเอ็ด คูณกับลบแปด แล้วถ้าเอาลบสิบเอ็ด มาบวกกับลบแปด ก็จะได้ลบสิบเก้า เราก็เลยแยกได้ว่า x ลบสิบเอ็ด กับ x ลบแปด เท่ากับศูนย์ x ลบสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ หรือ x ลบแปด เท่ากับศูนย์ x ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด กับ x จะกลายเป็นแปด เราก็จะได้ว่าดังนั้น สิบเอ็ด และแปด เป็นคำตอบ ของสมการ x กำลังสองลบสิบเก้า x เท่ากับลบแปดสิบแปด โอเคค่ะ ดังนั้นวันนี้นักเรียนตรงตัวอย่างเนี่ยครูเอามาจากแบบฝึกหัดนักเรียนสามารถเอาไปทำได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดพร้อมกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณค่ะ